สวัสดีครับ ในครั้งนี้นะครับเราจะเอา VDO เนี่ยใส่เข้าไปในตัวหนังสือ โดยเทคนิคการใช้ก็คือใช้การ track matte นะครับ เหมือนกันในตัวอย่างที่เราได้ดูกันไปตอนต้น วิธีการทำก็ไม่ได้ยากนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะ Import VDO เข้ามานะครับ VDO ก็เป็น VDO ที่ผมเคยอัปโหลดไปแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอัปโหลดไว้ที่ท้ายคลิปให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเผื่อใครที่ยังไม่มีนะครับคนที่เข้ามาใหม่ เปิดได้เลย จากนั้นก็ทำการจับมันไปวางเอาไว้นะครับในไทม์ไลน์ เดี๋ยวเรามาเช็ค VDO กันนิดนึงนะครับ ตัว VDO ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็เป็นเพียงแค่ภาพที่ถ่ายไปธรรมดานะเนาะ เอาละนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราทำการวาง layout เข้าไปหรือว่า หรือก็คือตัวหนังสือที่เราต้องการจะทับเข้าไปนั่นเอง ที่เราต้องการให้ VDO ตัวนี้ไปวิ่งอยู่ในตัวหนังสือนะครับ ก็วางเข้าไป โดยการไปที่ toolbar นะ ตัวล่างนี้นะครับ แล้วก็กดตัว T จากนั้นนะครับก็ไปกดที่จอเลย แล้วก็พิมพ์สิ่งที่เราต้องการจะใส่เข้าไปนะอ่ะผมพิมพ์คำนี้ พิมพ์คำว่าอะไรก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปตามใจเลย จากนั้นนะครับก็ทำการปรับแต่งตัวหนังสืออย่างที่เราต้องการนะครับ ก็ select ที่ตัวหนังสือเอาไว้ แล้วก็ไปที่ Effect Control ถ้าใครไม่มีก็ Windows นะครับ แล้วก็เลือกหาเอาตรงนี้เนาะนะครับ Effect Control ตัวนี้ กดมันก็จะเปิดขึ้นมาให้นะครับ ก็คือตัวนี้ แต่ถ้าใครมีแล้วก็เปิดเข้าไปได้เลย จากนั้นนะครับเราใช้ตัวหนังสือในการทำนะครับ ก็ให้มองหานะฮะตัว text ตรงนี้นะครับ ตัว text เปิดเข้าไปข้างใน text นะครับทำการจัดตัวหนังสือแล้วก็ปรับแต่งตัวหนังสืออย่างที่เราต้องการไปก่อนเนาะผมก็จะจัดให้มันเป็นรูปแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือให้มันอยู่ตรงกลางนะแบบนี้นะครับเดี๋ยวขอใช้ selection นะครับ เพื่อทำการจับขยับมันนิดนึง โอเค จากนั้นนะครับทำการปรับแต่งตัวหนังสือของเรานะ ก็คือตรงนี้นะครับ เลือกตัวหนังสือ พยายามเลือกตัวหนังสือที่เป็นตัวหนาๆนะครับ หนาๆแบบอลองหาดูนะครับ ตัวไหนก็ได้ที่เราคิดว่ามันหนาแล้วเราชอบเนี่ยลองเลื่อนๆดู ผมหาก่อนตัวไหนหนาตัวนี้ก็ดี ตัวนี้นะครับอ่ะผมลองดูเนาะสีลม หนาไหมอ๋อโอเคก็หนาอยู่ เลือกนะครับตัวหนาๆ เสร็จแล้วก็ทำการขยายนะครับ ตรงนี้เนาะขยายให้มันใหญ่ขึ้นหน่อย ให้ใหญ่ได้ขนาดที่เราต้องการนะครับ วางเอาไว้ ถ้าเกิดว่ามันหนาไม่พอเนี่ยในบางครั้งนะครับ แต่แต่ละตัวจะมีไม่เหมือนกันนะ ก็คือตรงนี้นะครับ ตัวนี้ font style ลองกดดู บางคนถ้าเกิดว่ามันมีโบก็เลือกโบมันก็จะหนาขึ้นเนาะพอดีตัวนี้ของผมมันไม่มีใช่ไหมมันเป็นตัวหนาอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ พยายามปรับให้ได้อย่างที่เราต้องการ เอาเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ลองดูอ่ะพอแค่นี้ เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับ ถ้าบางทีมันหนาไม่พอเนี่ย เราใช้ตัว stroke ช่วยได้นะ ด้านล่างตรงนี้นะครับ มี stroke ก็กดติ๊กถูกเข้าไป แล้วก็ปรับขนาด stroke ให้มันหนาขึ้น ขึ้นไหมโทษที ปรับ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 เนี่ย มันก็จะช่วยได้นะครับ แต่ว่าก็ระวังอย่าให้ตัวหนังสือมันเสียเนาะอ่ะผมเอาประมาณนี้ น่าจะหนาพอแล้วล่ะ ส่วนสีของตัวหนังสือนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ สีอะไรก็ได้นะครับ อยากได้สีอะไรก็ปรับเข้าไปเถอะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ได้ใช้สีมันอยู่แล้วล่ะนะครับ มันเป็นเพียงแค่ layout ที่เราต้องการเท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจเรื่องสีนะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้สิ่งเราต้องการมาแล้วนะครับ หนึ่งก็คือตัว VDO ที่เราต้องการจะเอาไปใส่ สอง คือ layout นะครับ ตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่าตัวหนังสือของเราเนี่ยมันยังไม่เต็มเนาะ เพราะว่า VDO ของเราค่อนข้างยาวนะครับ ถ้าเราเลื่อนออกมาเนี่ยหลุดมันก็คือไม่มีตัวหนังสือใช่ไหมฮะ ให้เราทำการจับยืดให้เต็มเลยนะครับ เพราะว่าตัวหนังสือเนี่ยมันถือว่าเป็นรูปภาพนะครับ เราจะยืดเท่าไหร่ก็ได้ยืดไปเลยให้มันเต็ม ตอนนี้มันก็เต็มแล้ว ถ้าเกิดเราลองวางดูเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันเต็มเลยใช่ไหมฮะตั้งแต่ต้นจนจบก็จะมีคำนี้ค้างอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำต่อได้เลย อ่าโอเคนะครับ ถึงตรงนี้แล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ คราวนี้การที่จะเอา VDO เนี่ยนะครับใส่เข้าไปในตัวหนังสือได้เนี่ย เราก็ต้องใช้เอฟเฟกต์หนึ่งตัวในการช่วยเนาะ ให้เราไปที่เอฟเฟกต์นะครับอ่าเอฟเฟกต์จะอยู่ตรงนี้นะอ่าเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกคำว่าเอฟเฟกต์กดเข้าไปเลยนะครับแต่ถ้าตรงนี้ของใครไม่มีให้ไปที่ Windows นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Effect อ่าตัวนี้เนาะ Effect เฉยๆเนี่ยนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ไปที่ Video Effect นะฮะ เปิดเข้าไป จากนั้นเลือกหาโฟลเดอร์ Keying ตัวนี้เนาะ เปิดเข้าไปอีกทีนึง ด้านล่างของ Keying นะครับ ตัวนี้เนาะ Track Matte Key อ่า เราจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่เราจะใช้กัน ก็ให้เราจับตัว Track Matte Key เนี่ยใส่เข้าไปที่ VDO ของเรา ใส่ไปที่ VDO นะครับ ไม่ได้ใส่ไปที่ Layout นะ ใส่ไปที่ VDO นะ ไม่ใช่ตัวหนังสือ ใส่เข้าไปเลย select ตัว VDO เอาไว้นะครับ จากนั้นไปที่ Effect Control หาคำว่า Track Matte Key อ่า แล้วก็จะเจออยู่ตรงนี้ ที่คำว่า Matte ด้านหลังนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น VDO ที่มีตัว Layout ของเราวางอยู่ VDO เอ่อ Layout ของเราเนี่ยอยู่ที่ วี สอง นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ VDO สอง เลือกเลย เท่านั้นเองนะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่า VDO ของเรานั้นอยู่ในตัวหนังสือแล้วเห็นไหมฮะ ไม่ยากเลยเนาะเดี๋ยวเราจะลองเช็คดูก่อนนะครับ แล้วก็จะเห็นแล้วว่า ภาพ VDO เนี่ยนะครับ มันไปเล่นอยู่ในตัวหนังสือที่เราเขียนเอาไว้ละ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ง่ายดายมากเลย ถ้าเราเข้าใจวิธีการใช้ Track Matte Key เนี่ย มันก็จะทำให้เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นอย่างง่ายๆเลยนะครับ จริงๆ Track Matte Key เป็นหนึ่งในเอฟเฟกต์ที่แนะนำให้ใช้ให้เป็นนะครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์อย่างอื่นด้วยเนาะ ลองลองใช้กันดูนะครับ ฝึกๆใช้มันใช้ไม่ยากหรอก คราวนี้ถ้าผมต้องการให้ตัวหนังสือเนี่ยนะครับ มันมันมีการเคลื่อนไหวบ้างอย่างเช่น ให้มันขยายแล้วค่อยๆย่อลงมาเนาะแล้วค่อยๆชัดขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไง วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากอีกแล้วอ่ะให้เรานะครับ เราจะทำที่ตัวหนังสือเนาะเราต้องการให้ตัวหนังสือเนี่ยจากใหญ่มาเล็กลงใช่ไหมครับ แล้วก็ค่อยๆชัดขึ้นมาเนาะก็ทำที่ตัวหนังสือนะครับ ก็คือตัวนี้ตัวกราฟิกตัวนี้ select เอาไว้นะ จากนั้นนะ ไปที่ Effect Control นะครับตรง text ตรงนี้ที่เราใช้กันเมื่อกี้ text เดิมเนี่ยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึง เราจะเจอกับ transform ของมันใช่ไหมฮะ transform อ่าจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้ scale เป็นตัวปรับนะครับ scale ก็คือการย่อหรือขยายใช่ไหมก็ใช้ scale เป็นตัวปรับกำหนดตำแหน่งแรกก่อน อย่างที่เคยบอกไว้หลายทีแล้วว่าไม่ต้องสนใจนะครับ ว่าเราจะให้มันเริ่มตรงไหนและจบตรงไหน กะเอานะครับ ครั้งแรกคือกะเอา แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปปรับใหม่ โอเค ผมจะให้มันเริ่มตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้นะครับ ก็ทำการปรับสเกลให้มันใหญ่เท่าที่เราต้องการเลย เท่าไหร่ก็ได้ตามใจ อ่ะ ผมจะใหญ่ประมาณนี้แล้วกัน เท่านี้นะ สามร้อยห้า เนาะ โอเค แล้วมันก็ต้องเกิดการย่อขยายใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันต้องใช้ keyframe เป็นตัวช่วยเนาะ อ่าสำหรับ keyframe นะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะลงลิงก์การใช้ keyframe ไว้ให้นะครับ เผื่อจะได้ย้อนกลับไปดูได้นะ ที่ใต้คลิปนะ ตรงนี้เรามาทำกันต่อเลย เมื่อเราได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ต้องกำหนดจุดเริ่มก่อนก็คือ ตรงหน้าสเกลจะมีนาฬิกาเนาะ ให้เรากดหนึ่งครั้งนะครับ ทำการล็อกเพื่อให้เกิด keyframe ขึ้นมา จากนั้นนะครับ มันจะใช้เวลาเท่าไหร่ ไม่รู้ครับ ตามสบายนะ ผมจะใช้ถึงตรงนี้ กะกะเอานะครับ ยังไม่ต้องซีเรียสกับมันมาก ผมใช้ตรงนี้ ถึงตรงนี้เนี่ยคือเวลาที่มันใช้ จากนั้นแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่ล่ะ มันก็ต้องกลับมาเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ให้เราใส่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไป นะ มันก็จะกลับมานะครับ อ่ะ ลองเพย์ดู คราวนี้เมื่อเราเสร็จแล้วก็เช็คจังหวะภาพนะครับว่าเราโอเคไหม ถ้าโอเคก็โอเค ถ้าไม่โอเคก็ปรับนะครับ เดี๋ยวขออีกที อ่า โอเค ผมว่ามันเริ่มต้นช้าไปนิดนึงนะครับ ก็คือภาพด้านหน้าตรงนี้มันค้างนานไปนิด ผมก็จะปรับคีย์ที่หนึ่ง ออกไปหน่อย โอเคนะครับ ตรงนี้ผมเริ่มโอเคละ โอเคกับมันละ อ่ะ ขอเช็คดูอีกทีหนึ่ง อ่า โอเค ผมพอใจแล้ว ถ้าเราพอใจเราก็หยุดนะครับ ถ้าไม่พอใจเราก็ปรับต่อเนาะ คีย์ข้างหลังนี้ก็แล้วแต่เหมือนกันใช่ไหมฮะว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันช้าไปแล้วก็ ปรับคีย์ข้างหลังเนี่ยให้มันเข้าใกล้เพื่อเร็วขึ้น หรือยืดออกเพื่อช้าลง อย่างนั้นนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมพอใจแล้วนะตรงนี้ จากนั้นนะครับผมจะให้มันค่อยๆชัดขึ้นมา เพราะฉะนั้นนะครับเราจะเริ่มทำจากคีย์ที่หนึ่งใช่ไหมครับ เมื่อเรากำหนดคีย์แรกได้แล้วนะ ให้เราเอา current ไปชี้ที่คีย์แรกใช่ไหมครับ คีย์ที่หนึ่งตรงนี้ เราจะจับไปก็ได้นะ หรือเราจะกดลูกศรตรงนี้ก็ได้เพื่อกลับไปคีย์เริ่มต้น ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ opacity ตรงนี้นะ ผมใส่เป็นศูนย์นะครับ เพราะว่าเราต้องการให้เริ่มต้นมันไม่มีอะไรเลยใช่ไหม เป็นว่างเปล่า เราก็ใส่เป็นศูนย์ อ่า ก็หายไปเลย แล้วก็อย่าลืมล็อก keyframe ด้วยนะครับ เพื่อกำหนดว่าจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นของมันมีค่าเท่ากับศูนย์นะ แล้วก็จะใช้เวลาเท่าไหร่ล่ะ ตามสบายครับ อย่างที่บอกกะเอาเนาะ เลื่อนออกมาหน่อยนึงตรงนี้ นี่คือเวลา แล้วมันทำอะไร มันก็ต้องกลับมาเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม เมื่อเราได้แล้วก็เช็คครับ โอเคไหม ถ้าโอเคก็โอเคนะครับ ถ้าไม่โอเคก็ปรับซะหน่อย ก็ตามสบายนะ อ่ะ ผมปรับตัวนี้นิดนึง ลองดูอีกที ผมน่าจะโอเคตรงนี้แล้วนะครับ ถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครพอใจก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ จริงๆมันก็เสร็จแล้วล่ะ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการแต่งเติมอะไรเลย แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่า background เนี่ยมันมันไม่มีอะไรเลย เราอยากจะใส่ background เพิ่ม แล้วเราจะทำยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ว่ามันทำยังไง เรากลับไปที่โปรเจกต์กันก่อน กดตรงนี้ไปที่โปรเจกต์ จากนั้นนะครับผมจะ import background เข้ามา background นะครับจะเป็น VDO หรือรูปภาพก็ได้นะครับ ครั้งนี้ผมใช้เป็นรูปภาพนะ import เข้ามาเลย โอเค เราได้รูปภาพมาแล้วนะครับ ถ้ายังจำกันได้เนี่ย วี หนึ่ง เนี่ยจะต้องเป็น VDO พื้นใช่ไหมครับ ก็คือ VDO ของ background แต่ครั้งเนี้ย วี หนึ่ง ของเราเนี่ยมันถูกใช้งานไปกับตัวหนังสือแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเอา background ไปลงเนี่ย มันก็จะลงไม่ได้ เราก็เลยต้องทำการขยับคลิป VDO ของเราขึ้นไปก่อนใช่ไหมฮะ เพื่อให้ วี หนึ่ง เนี่ยมันว่างเปล่าจะได้ background มาใส่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นขยับเลยครับ เราก็ทำการเลือกสองคลิปนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ขยับขึ้นมาหนึ่งช่อง เพื่อให้มันมี วี หนึ่ง อยู่ ตอนนี้ วี หนึ่ง ของเราว่างแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อเราขยับไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าภาพของเรามันเสีย ใช่ไหม จากที่ตัวหนังสือของเราเคยมี VDO อยู่ข้างใน ตอนนี้มันไม่มีแล้ว ใช่ไหมครับ มันไม่มีแล้ว VDO ไปไหนล่ะ อ่า เพราะว่าตัว track matte เนี่ยนะครับ มันถูกกำหนดไว้ที่ วี สอง เนาะ ถ้าเราจำได้ใช่ไหมฮะ ตัว matte เนี่ยถูกกำหนดไว้ที่ วี สอง และตอนนี้ วี สอง ของเราเนี่ยมันถูกขยับขึ้นไปเป็น วี สาม มันก็เลยเกิดการเสียหายขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปแก้ตัว track matte ด้วยนะครับ โดยการ select ที่ VDO ของเราตรงนี้ หาตัว track matte ให้เจอนะครับ track matte อยู่ไหน อ่า อยู่นี่ ตรงคำว่า matte เห็นไหมฮะ มันจะถูกเปลี่ยนเป็นว่างเปล่า เพราะว่ามันถูกขยับออกไป ก็ให้เราทำการปรับใหม่ให้เป็น วี สาม มันก็จะกลับคืนมาเป็นเหมือนเดิม อ่า นี่คือวิธีการแก้นะครับ เผื่อบางทีเราผิดพลาดไปเราขยับเราจะได้ไปแก้เป็นเนาะ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ จากนั้นก็เอารูปภาพของเราใส่เข้าไป แล้วก็ทำการดึงหางให้เต็มก่อน เต็มแล้ว จากนั้นก็ทำการปรับขนาดสเกลโดยการ select มันเอาไว้นะครับ แล้วก็ย่อสเกลหรือปรับอะไรก็ได้แล้วแต่เราเนี่ย เราอยากจะได้ขนาดเท่าไหร่ ตรงไหนยังไงก็ลองปรับเล่นๆดู อ่า ใช่ไหม เอาขึ้นไปหน่อย เพื่อความสวยงาม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ลองเพย์ดู ถูกใจไหมก็ลองเล่นๆกันดูแล้วกัน อ่ะ นี่นะครับ ก็เป็นวิธีการใช้งาน track matte key แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็วิธีการแก้ไขถ้าเผื่อบางทีเราผิดพลาดไป ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ แนะนำจริงๆนะ Track Matte Key เป็นอะไรที่มีประโยชน์มากนะครับพยายามใช้ให้เป็น เมื่อเราใช้เป็นแล้วเราจะไปเล่นในรูปแบบอื่นได้อีกมากมาย สำหรับคลิปนี้ก็คงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ